สองคนค่ะ MILLI ไบร์ทค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะหลายคนได้ชมแบบภาพไปแล้วบ้างเนาะสองคนเป็นไงบ้างในการทำงานร่วมกัน
ครับ เป็นไงบ้างครับ
เลิศ
<laughs>
<laughs> ปกติก็จะเจอพี่ไบร์ทตามแบบตามงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออ
ทีนี้พอได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็แบบว่าสนุกค่ะแบบว่า enjoy อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
ก็ดีใจเหมือนกันครับจริงๆก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกันก็ชอบเพลงที่น้องทำแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงที่น้องแต่งด้วยครับก็ happy ครับ
เออเพลงเห็นบอกเห็นบอกพี่มามิลลีแบบทำเอง
ใช่ค่ะอันนี้อันเพลงก็เพลงนี้ก็แต่งเองเหมือนเดิมค่ะใช่แล้วก็แบบว่าก็เป็นการทำงานของเป็นเพลงของทาง
เออ
Lay's Max แล้วก็ทำงานร่วมกับค่ายหมีดำค่ายยักษ์
อ๋อโจทย์ได้มาเป็นไงคะลูกเพลงนี้
จริงๆเพลงนี้มันเกี่ยวกับว่าคือเป็นการ cheer up ทุกๆคนให้ทำอะไรก็คือทำทำให้สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
go to the max อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน เอ็ม วี ก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นอุณหภูมิที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ดีกรีร้อนแรง
go to the max อะไรอย่างเงี้ย
Go to Max
เออพี่ไบร์ทล่ะพอแบบร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างน้อง
ครับ
ยังไงคะ
สนุกน้องแบบ คือพาผมทำอะไรที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำหลายอย่างอย่างแบบ
อืม
ต้องมาแรปกับน้องต้องมาเต้นกับน้องอะไรครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับอย่างที่บอกสนุกดีครับทำเต็มที่ครับ
เออ
อย่างวันถ่ายทำค่ะเป็นไงบ้างทั้งคู่การทำงาน
ว้าวหนูแบบหนูต้องบิวตัวเองเยอะ
ไม่
เพราะว่าช้ามากค่ะแล้วหนูก็จะคือที่เห็น
สะกดจิต
สะกดจิตตัวเองคือที่เห็นว่าเออติดดีทำไมดูมี energy หนูสะกดจิตตัวเองอย่าหลับนะอย่าหลับนะอย่างเงี้ย
แต่น้องแรงเยอะครับน้องแบบตั้งแต่หกโมงจนถึงแบบค่ำๆอะไรเงี้ยน้องก็แบบ
เออ
เต้นทั้งวัน
ผมได้ตลอด max
ลากยาวเลย
max ตลอดครับ
เออต้องช่วยกันไงบ้างสองคนเป็น partner กันแบบทำงานด้วยกันต้องช่วยกัน
อืม
push ตัวเองไงบ้าง
ครับถ้าเวลาบางทีขึ้นขั้นสูงๆผมก็ต้องแบบพาน้องขึ้นมา
ฝากหน่อย ฝากตัวรับหน่อยค่ะอะไรเงี้ยว่าส้นสูงสูงมากแบบ
<laughs>
เออ
ว่าการที่จะมายืนข้างๆพี่ไว้คือถ้าไม่ใส่ส้นสูงก็ยืนอยู่สเอลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถึง
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงพูดด้วยพูดด้วยแต่ว่าแบบว่าก็แบบว่าช่วยช่วยกันในแบบซีนที่เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบช่วย
ไม่ถึง
support
อืมอืมอย่างการถ่ายทำโฆษณายากไหมฮะวันนั้น
ใช่ อืม คุณถ้าถามผมผมยากเต้นนี่แหละครับ <laughs> แบบว่ามันก็แบบเออมีท่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำได้ครับทำได้ครับมีพี่ๆคอยช่วยครับ
อืม ไม่ใช่สายแดนนะเนาะ
พยายามอยู่ครับช่วงหลังเต้นบ่อยเหลือเกิน
มิลลิล่ะ
ของหนูคืออันนี้ก็เป็นเป็นการเป็นพรีเซนเตอร์ในชีวิตหนูที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะซึ่งแบบก็จะได้ได้รับประสบการณ์แบบการแนะนำมาจากพี่ไบร์ทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะกินยังไง
เวลาถือของ
ถือของอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขายของเป็นขายของเก่ง
ขายของเป็นใช่
เออ
ปกติก็จะถือตามใจฉันอันนี้ก็จะแบบต้องถืออย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กดกดหน้าแพ็คหน่อย
อ่า
อ่า product placement ต้องชัด
ใช่
แล้วอย่างสองคนเนี้ยตอนที่แบบถ่ายทำเองเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะวันนั้น
อ๋อหนูหนู
แล้วน้องแล้วกันน้องแล้วกัน
ก็หนูใส่ส้นสูงแบบกระโดดลงมาอะไรเงี้ยจะเป็นซีนในใน
อ๋อ
เพราะตอนที่กระโดดลงมาแล้วแบบว่า
ใช่ ครับ
เข่ามันแบบขาสองข้างมันแทกปากเข่าปึ๊กไปเลย
พี่กลับแล้วไงพี่ไม่อยู่รับไงแล้วตอนผมอยู่ผม
อ่า
save ถ้าผมอยู่ผมก็พุ่งเข้าไป save เขา
มีว่ะแต่ไม่ใช่ไม่มี
เออ ไม่ได้ช่วยผลักนะ เออแต่มีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรขนาดไหนไหมคะลูกวันนั้น
ใช่ ก็อะไรมันมีแค่นั้นแล้วก็แล้วก็ happy ขึ้นแล้ว
เจ็บเจ็บน้อง
อืม
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อย
อืมอย่างพอเลเขาเลือกเราเลแม็กซ์เลือกเราสองคน character เราอะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกเราจากอะไรได้ถามลูกค้าไหม
เคยเคยได้แอบได้ยินมาว่าด้วยความที่ character หนูเป็นคนแบบจัดจ้านในย่านนี้เราก็เลยได้โฆษณา
อืม ไม่เถียง
เลแม็กซ์เอ้าเลแม็กซ์แบบเพราะว่าเขามีรสรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอมแล้ว
อืม
ความเข้มข้นของมันเนี่ยมันเหมือนความเข้มข้นของแบบ character เราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเหมาะสมกับแบรนด์
อืมครับ ครับ
พี่ใบล่ะ
จัดจ้านสู้เขาได้ไหมคะ
ของผมมันเป็นแนวแบบว่าเหมือนแบบ to the max ครับคือเราเป็นคนเวลาทำอะไรเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ทำให้มันแบบสุดแรงของเราอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมองเห็นมองเห็นใน attitude ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับทาง character ของแบรนด์เราครับก็เลยเลือกเราเข้ามาครับ
ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
max จริงๆครับคือ มัน
เข้มข้นมาก
เออ
ที่สุด
วันที่ได้ลองวันแรกที่ที่วันถ่ายโฆษณาก็เข้มข้นแล้วแต่ตอนออกมาเป็นซองที่เอามาขายอะเข้มข้นขึ้นไปอีก
ใช่ คือเข้มข้นอีก
หรอ
ใช่ใช่คือแบบมันอร่อยตอนแรกว่าอร่อยแต่มันอร่อยเกินคาดไปอีกครับ
เออ
ใช่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรได้อย่างตัวส่วนตัวผมมาชอบแผ่นหยักอยู่แล้วเวลาแผ่นหยักมันจะแบบไอตัวผงผงที่เป็นความเข้มข้นมันจะ
มันเข้าไปตรงตรงร่องใช่ไหม
เออมันเข้าเยอะแล้วแบบ คือคือเคยถ้าเกิดเคยทานเป็นแบบเลปกติครับ
อืม
เราจะบางทีผมเป็นคนชอบรสจัดผมก็จะหาชิ้นที่มันแบบเฮ้ยอันนี้ผงเยอะ
เข้ม
เข้มข้น
เข้มสุด
เลแม็กไม่ต้องหาคนทุกคน
ทุกชิ้น
คน
คนทุก
คนหนึ่งแผ่น
ใช่ใช่ครับ
แล้วแผ่นใหญ่มากเมื่อกี้กินไปต้องกินสองรอบในแผ่นหนึ่ง
ใช่
หรอ
ขับแล้วเอายังไม่ยังไม่เอาอีกรอบนึงอย่างเงี้ย
ยัดไม่หมด
To the max ครับ
เลยแม็กซ์
เอออ่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะสำหรับคนแฟนคลับเราก็ได้หรือว่าประชาชนทั่วไปมาลิ้มลองรสเลแม็กซ์กัน
อ่าครับก็จริงๆเลก็เป็นเป็นขนมที่จริงๆเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละแบบว่าก็ทานกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็อยากให้ลองเปิดใจกันดูครับเลแม็กซ์ก็เป็น เป็นเลที่เข้มข้นขึ้นไปอีก max ขึ้นไปอีกหอมขึ้นไปอีกสำหรับผมนะถ้าใครที่ชอบแบบความเข้มข้นแบบนี้ก็เปิดใจกับเลแม็กซ์ด้วยนะครับฝากทั้งสามรสเลยครับอร่อยสามรสแน่นอนครับ
อ่า
ก็ด้วยความที่มันเป็นแบบเลแม็กซ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆมาแน่นอนเปิดซองมาเนี่ยกลิ่นจะตีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าลิ้มลองอ่ะตีขึ้นไปถึงสมองแน่นอน
อืม
<laughs> น้องต้องลองชิมค่ะอยากให้ทุกคนลองชิมกันอร่อยทั้งสามรสเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืมอ่าพริกอีสาน
รสพริกพิซซ่าเนาะบาร์บีคิวพริกแซ่บซีดแล้วก็
อ่าแล้วกูเม่ sour cream ครับผมครับ
อ่ะสุดปังนะคะ
สั่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยืนได้ปะ